ลองฟังดูนะเรื่องนี้นะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับเหตุเกิดอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณครูสาวคนหนึ่งนะครับเธอก็มาร้องสื่อ บอกว่าเนี่ยสามีซึ่งก็เป็นครูชำนาญการอยู่กินกันมาหลายปีนะสิบห้าปีจู่ๆเนี่ยสามีเนี่ยมาบอกว่า
ค่ะ
เจอปีชง
อืม
วิธีการแก้ก็ต้องหย่ากัน หย่ากันเพื่อไปแก้เคล็ดปีชง
คือจะต้องทำเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งให้รู้สึกว่าเสียใจก่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ภรรยาก็เลยเห็นใจอ้าวหย่าก็หย่าก็ไปทำการหย่ากันพอหย่าเสร็จเนี่ยผู้เป็นภรรยาเป็นครูนี่ช็อกหนักเข้าไปใหญ่เนื่องจากมาทราบทีหลังว่าสามีเนี่ยมีเมียใหม่
อืม
เป็นเด็กนักเรียนชั้นม .หก ฮะ แล้วก็อยู่กินกันมาคบกันมาห้าปีแล้ว
โอ้
โอ้โฮ
เออเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้สื่อฟัง นี่นะครับครูคนนี้ชื่อว่าครูแมวนะฮะ อายุเธอก็สี่สิบสามปีนะครับเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการอบต.แห่งหนึ่งอยู่ที่ทุ่งใหญ่ มาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเธอเนี่ยคบหาอยู่กับ อยู่กับสามีนะชื่อชื่อเล่นว่าเก่งกันแล้วกันเอาครูเก่งนะฮะอายุนี่สี่สิบสองปี
ไม่เกี่ยวอะไรกับคนที่บ้านดิฉันใช่ไหมคะ?
<laughs> ชื่อว่าครูเก่งนะฮะ
ชื่อเหมือนกัน
เอออะ
คือคบกันมานานกว่าสิบห้าปีตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยโน่นเธอว่าแบบนี้ จนกระทั่งมีลูกด้วยกันสองคน ที่ผ่านมาแม้ว่าจะคบกันมานานนะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลยและก็ต่อมาก็มีการจดทะเบียนสมรสกันเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายครับนี่นะฮะปัจจุบันเนี่ยสามีเป็นครูชำนาญการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นแหละ ก่อนหน้านี้ครูสามีก็เป็นครูอยู่ที่จังหวัดชุมพร แต่ช่วงที่สามีเป็นครูที่จังหวัดชุมพรเนี่ยผู้เป็นภรรยานี่บอกว่า สามีมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเหมือนกับหมดรักว่าอย่างนั้น
อืม
ประกอบกับเธอก็รู้สึกผิดที่พ่อแม่ครอบครัวของเธอเนี่ยไปก้าวก่ายชีวิตของสามีมากเกินไปทำให้สามีเนี่ยไม่สบายใจเธอกับสามีจึงเกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็ต่อมาก็ทะเลาะกันบ่อยมากขึ้นว่าอย่างนั้น ครูแมวยังเล่าให้ฟัง ในด้วยสายตาที่เศร้าๆเนี่ยบอกว่า เธอนี่คับแค้นใจนะ สามีมาขอหย่ากับเธอ นะฮะเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยมากสามีอ้างว่าต้องการหย่าเพื่อแก้เคล็ด แก้เคล็ดอะไรแก้เคล็ดปีชงสามีบอกแบบนี้แต่เธอก็ยังรักและก็ดูแลลูกเหมือนเดิม นอกจากนี้สามียังอ้างอีกว่าจะสร้างหนี้ก้อนใหญ่ ที่สร้างมาจะรับผิดชอบหนี้เองหากชำระหนี้มีปัญหาเธอก็ไม่ต้องรับผิดชอบในฐานะที่ภรรยาที่จะจดทะเบียนกันนะ
ค่ะ
สามีก็บอกด้วยความปรารถนาดีแบบนี้ ประกอบกับเธอนะรู้สึกผิดกับสามีเรื่องครอบครัวครอบครัวของเธอพ่อแม่เธอไปก้าวก่ายสามีมากเกินไปสุดท้ายก็เลยยอมจดทะเบียนหย่าให้เมื่อวันที่สามสิบกันยาปีที่ผ่านมาในวันที่จดทะเบียนหย่าสามีย้ำว่าจดทะเบียนหย่าเพื่อแก้เคล็ดนะเพื่อแก้เคล็ดปีชงเท่านั้นไม่ได้เลิกรากันและยังสัญญาว่าจะรักและก็ดูแลเธอกับลูกเหมือนเดิมนี่สามีบอกแบบนี้ ต่อมาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าสามีเนี่ยพาเมียใหม่ เมียใหม่มาตกใจเลย ยิ่งไปรู้ว่าเมียใหม่ของสามีเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นม .หก โรงเรียนดังอยู่ที่จังหวัดชุมพร
อืม
นี่มาเที่ยวที่บ้านเพื่อนสามีอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เธอก็มารู้จากลูกสาวคนโตที่อาศัยอยู่กับสามีว่าสามีเนี่ยมีเมียใหม่คนนี้คบกันมานานห้าปีแล้วว่าอย่างนั้นตั้งแต่ปีห้าสิบนู่นนะครับซึ่งลูกรู้มาจากอินสตาแกรมนะฮะยอมรับว่าตอนทราบเรื่องตกใจมากเสียใจมากไม่คิดว่าหลังจากสามเดือนที่มาจดทะเบียนหย่านะครับกับเธอเนี่ยสามีจะไปเปิดตัวเมียใหม่ว่าอย่างนั้น
อื้อฮือ ไหนบอกแก้ชงจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ แล้วหาเหตุเลิกหรือเปล่า?
ใช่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 เนี่ยอย่างที่เจมบอกนะครับเนี่ยสามีเขาปฏิเสธตลอดนะเวลาทวงถามต่างๆบอกว่าไม่มีใครไม่มีใคร
อืม
สุดท้ายก็มาเห็นเห็นตำตาแบบนี้ เธอจึงอยากเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องที่สามีทอดทิ้งสามีไม่ดูแลตามสัญญาที่ได้ว่ากันไว้เธอต้องรับผิดชอบการเลี้ยงลูกชีวิตลำบากมากกลางวันเนี่ยต้องเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการกลางคืนเนี่ยต้องไปรับจ้างกรีดยางได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาทรับภาระการเลี้ยงลูกผ่อนรถแต่สามีเนี่ยกลับไปอยู่แบบสุขสบายกับเมียใหม่ที่สำคัญเธออยากจะแฉพฤติกรรมของสามีให้สังคมได้รับรู้ว่าตำแหน่งครูชำนาญการเป็นพ่อพิมพ์ของชาติแต่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมส่วนเมียใหม่ของสามีเป็นแค่นักเรียนชั้นม .หก ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีทำให้ครอบครัวของเธอต้องแตกแยกจึงอยากเรียกร้องให้สามีเนี่ยรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเอาฟังเสียงเธอหน่อยครับ
แกช่วงแต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือคือพูดง่ายๆคือพออยู่ห่างกันคือกว่าดูซึกได้ว่าเขาไม่รักเราเลยเขาไม่ติดต่อเราเลยเขาตัดขาดเราเลยอะค่ะซึ่งก็เลยไม่รู้อีทำปื้อบอกว่าเออกายายว่างๆซึ่งอีกอย่างหนึงวันนี้ไปยานเขาก็แรงว่ายาแกชงกันนะน้องนะเรายาแกชงแต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาพาเด็กผู้หญิงมา มาที่นครมาที่บ้านเพื่อนของเขามากินเลี้ยงปีใหม่ เพิ่งมาดูภายหลังหลังจากการยาสามเดือน ก็คือเขาพาคนไม่ซึ่งเป็นเด็กมัธยมมหกอ่าของตีวาสักอาตีวาอินติพยาบาลคนหนึ่งอ่าพามานครศรีธรรมราชซึ่งอยากให้สังคมเนี่ยได้รู้ว่าเออทำไมคนเป็นครูถึงไม่มีจรรยาบรรณเลย ทำไมเด็กนักเรียนถึงไม่รู้จักผิดจบชั่วดีทำไมต้องมาแยงทำไมครอบครัวก็แตกแยกทำไมลูกก็ลำบาก
คือฝั่งของอดีตภรรยามาดูฝั่งของอดีตสามีบ้างนะครับนักข่าวก็ลงไปพื้นที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชไปสอบถามอดีตสามีของครูแมวนะครับโดยอดีตสามีเนี่ยนะครับเนี่ยปฏิเสธเรื่องราวทั้งหมดที่ภรรยากล่าวหาเขาได้ยืนยันว่าสาเหตุที่ต้องหย่าเพราะปัญหาส่วนตัว เขาเนี่ยนะครับหมายถึงสามีเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายขอหย่านะแต่ฝ่ายอดีตภรรยาเนี่ยเป็นฝ่ายขอหย่าเอง
อืม
ส่วนเรื่องที่บอกว่าซุกชู้เด็กม .หก เนี่ยนะครับฝ่ายอดีตสามีชี้แจงว่าตอนที่ยังไม่หย่าก็ไม่เคยยุ่งกับใครแต่หลังจากหย่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมที่จะไปจะไปคุยกับใครก็ได้คนที่คุยด้วยก็ไม่ใช่เด็กม
อืม
.หก เขาก็เป็นครู ก็มีคุยกันบ้างคุยกับเด็กบ้างเรื่องการเรื่องงานเรื่องการเรียนการสอนไม่เคยคุยในเชิงชู้สาวส่วนอดีตภรรยาที่บอกว่าลูกสาวเป็นคนยืนยันว่าเด็กม .หก เป็นแฟนใหม่และก็เป็นคบกันมาห้าปีนั้นอดีตภรรยาเป็นคนบังคับลูกให้พูดนี่ผัวบอกแบบนี้ตอนนี้ขอให้ต่างคนต่างอยู่ขอให้หยุดเพราะเป็นห่วงความรู้สึกของลูกๆทั้งสองคน เอออ้าวนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันต่อไปนะ เราก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้เห็นหน้าตาที่ชัดเจนของคู่กรณีได้
ค่ะ อืมไอ้มุมนี้เนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริงคุณผู้ชม
นะ
แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นครูแล้วน้องคนใหม่ที่อ้างว่าเป็นแฟนใหม่ภรรยาใหม่เนี่ยถ้าไปมีอะไรกันแล้วเด็กอายุที่เป็นผู้เยาว์ก็จะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ได้เดี๋ยวนี้ตามดูประเด็นนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ